ครับ สวัสดีครับ เด็กๆ วันนี้อาจารย์จะพามาแก้ปัญหาการลืมรหัสอีเมลนะครับ ว่าต้องทำยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกให้พิมพ์คำว่า i.kku.ac.th นะครับ คลิกลงไปนะครับ เราจะเจอหน้านี้นะครับ เราเจอหน้านี้ เสร็จจากนั้นให้ทุกคนกดตรงนี้ครับ Account Recovery นะครับ ก็กรอกอีเมลของเราไปนะครับ เห็นไหมครับนะครับ search ต่อไปนะครับ ก็หาอีเมล ทีนี้นะครับพอเรากู้ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็กลับนะครับเข้ามานะครับล็อกอินตรงนี้ ถ้าทำอย่างน้อย2ครั้งนะครับนะ รีก็แล้วอะไรก็แล้วไม่ได้นะครับ ให้นักเรียนมากดตรงนี้ครับคำว่า help นะครับคำว่า help ตรงนี้ก็กรอกข้อมูลนะครับ ให้ทางศูนย์สารสนเทศก็มีอะไรบ้างครับ ก็ติ๊กโรงเรียนสาธิตนะครับ รหัสบัตรประชาชนหรือรหัสนะครับ นักเรียนเนาะนะครับ ใส่รหัสนักเรียนก็ได้นะครับเรื่องอะไรนะครับ ก็เรื่องอะไรครับ เรื่องอีเมลก็ติ๊กลงไป เกิดจากอะไรก็อธิบายเขาว่า รหัสเข้าไม่ได้รีแล้วก็แล้วนะครับอะไรประมาณนี้ แล้วก็ใส่ชื่ออีเมลติดต่อกลับนะครับ ส่วนรูปตรงนี้เนี่ยนะครับ ให้เด็กๆใส่อะไรครับ ให้เด็กๆใส่เป็นรูปบัตรประจำตัวนักเรียนของเรานะครับ แล้วก็กด submit ลงไป โอเคไหมนะครับ ถ้าใครมีปัญหาก็ให้ทำแบบนี้นะครับ ครับ ขอบคุณครับผม